ข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by แอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้แฟนไทยส่งแรงใจแรงเชียร์คืนนี้จูดเบลลงตัวจริงลูกหนังอังกฤษนะเมื่องานนี้จูดสุนทรัพย์เบลนะฮะกองหน้าทีมชาติไทยในวัย 21 ปีเตรียมที่จะลุ้นลงสนามยืน 11 ตัวจริงนัดที่ 4 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับโอกาสในการลงตัวจริงมาแล้วถึง 3 นัดติดต่อกันพร้อมช่วยทีมคว้าชัย 3 นัดติดต่อกันโดยการแข่งขันฟุตบอลลีกทูของอังกฤษในฤดูกาล 2025 กริชวีทาวน์พบกับทางด้านของบราเนตวันที่ 17 มกราคมเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยส่วนจุดนั้นถูกวางเป็นกองหน้าตัวความหวังใหม่ของทีมชาติไทยเพื่อสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางด้านของธีรศิลป์แดงดาที่ใกล้จะอำลาสนามแล้วโดยที่จะประเดิมลงสนามกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกแผงฤทธิ์ทันทีเหมาคนเดียว 2 ประตูพาทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกา 4-0 ศึกฟีฟ่าครับฟีฟ่าเดย์ล่าสุดที่ผ่านมาและก็จะเป็นคีย์แมนสำคัญในแมตช์ชี้ชะตาเอเชียซึ่งจะพบกับเติร์กเมนิสถานในช่วงเดือนมีนาคมในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับทีมชาติไทยเจอปัญหาใหญ่ศึกฟุตบอล AFF Cup 2026 ในครั้งนี้เมื่องานนี้ทีมชาติไทยกำลังเผชิญปัญหาใหญ่นะฮะก่อนจะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2026 หรือว่า AFF Cup 2026 หลังแอนโทนีฮัสสันกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ยืนยันว่าจะไม่สามารถเรียกตัวผู้เล่นชุดดีสุดในการแข่งขันในครั้งนี้เพิ่มเติมได้โดยเฉพาะกลุ่มนักเตะลูกครึ่งเนื่องจากว่าการแข่งขันจัดขึ้นนอกฟีฟ่าเดย์อย่างไรก็ตามเป้าหมายของทัพช้างศึกยังคงชัดเจนคือการคว้าแชมป์สถานเดียวภายหลังจากที่การจัดสลากแบ่งสายการแข่งขันแอนโทนีฮัสสันเฮดโค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยบอกว่าทีมชาติไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับมาเลเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและก็สปป.ลาวโดยการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมกุนซือทีมชาติไทยยอมรับว่าถึงอุปสรรคในการเรียกตัวผู้เล่นช่วงเวลาดังกล่าวแต่ว่าย้ำเตือนเลยนะว่าทีมจะโฟกัสกับเป้าหมายในระยะสั้นที่สำคัญก่อนตามที่เรารู้กันว่าเป็นเรื่องยากที่จะได้ผู้เล่นชุดดีสุดในช่วงไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์มันอาจจะน่าผิดหวังแต่เราก็มุ่งมั่นและก็มุ่งเน้นไปสิ่งที่เราต้องการจะทำในช่วงเดือนมีนาคมศึกเอเชียนคัพพบกับเติร์กเมนิสถานเพราะนั่นก็คือเกมสำคัญถ้าเราทำได้ดีก็จะเป็นแรงจูงใจและก็แรงผลักดันให้เราได้ผู้เล่นดีสุดมาร่วมทีมในการแข่งขันอาเซียนคัพในครั้งนี้เพราะผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีก็จะมีโอกาสไปเล่นในศึกเอเชียนคัพทันที ฮัสสันยังกล่าวถึงสถานการณ์ทุกทีมในภูมิภาคนั้นต้องเผชิญเช่นเดียวกัน พร้อมย้ำให้ทีมชาติไทยโฟกัสกับการเตรียมทีมของตนเองในครั้งนี้เป็นหลัก โดยเขาบอกว่าแน่นอนว่าทุกทีมก็มีความท้าทายในการได้ตัวผู้เล่นชุดดีที่สุด โดยเฉพาะผู้เล่นลูกครึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมุ่งเน้นที่ตัวของเราเองทำให้ได้ดีที่สุด และเราเองก็มีความสามารถทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเตรียมตัว แต่เราเองนั้นต้องให้ความเคารพต่อทุกทีม ทุกคนเองนั้นมีความสามารถ ผู้จัดการทีมเก่งๆ และก็ทีมอื่นๆนั้นก็แข็งแกร่ง แต่เราเองนั้นก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในภูมิภาคในครั้งนี้เช่นกัน และเป้าหมายของเราก็คือการคว้าชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนี้อย่างชัดเจน นอกจากนี้เฮดโค้ชทีมชาติไทยยังพูดถึงแรงกดดันจากความคาดหวังของแฟนบอลก็ขึ้นมาซึ่งมาพร้อมกับความสำเร็จในอดีตกับทีมชาติไทย เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วมากถึง 7 สมัย ฐานะโค้ชต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมาย และแฟนบอลก็คาดหวังให้ชนะ นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม เพราะเราได้แชมป์รายการนี้มากถึง 7 สมัย แฟนบอลก็อยากจะให้เรานั้นชนะ และก็สนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ นั่นก็หมายความว่าทีมเรานั้นมีประวัติศาสตร์อันแข็งแกร่ง และก็เป็นชาติที่ประสบความสำเร็จ พร้อมยืนยันแล้วว่าทีมชาติไทยจะต้องพร้อมรับมือกับความกดดัน และก็ลงแข่งขันด้วยเป้าหมายเดียวกันคือแชมป์สำหรับผมแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ เราต้องพร้อมรับมือกับความกดดัน เพราะว่ามันแสดงว่าเรานั้นทำสิ่งที่ดี และเรามีทีมที่ดี เราก็ต้องทำให้ผู้เล่นมีสภาพจิตใจที่พร้อม และก็เตรียมตัวให้พร้อมเต็มที่ เป้าหมายของเราชัดเจน เรามาเพื่อจะคว้าชัยชนะในการแข่งขันในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ก็เป็นว่างานนี้ชัดเจนตรงประเด็นไม่อ้อมค้อม เพราะฉะนั้นแล้วต้องสู้นะฮะทีมชาติไทยของเรา แม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ตาม เดี๋ยวทางด้านของฝั่งแอนโทนีฮัสสันจะจัดให้เต็มสตรีม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หายังไงเมื่องานนี้ลุงเนวินเปิดใจ จอถึงเวลาวางมือกับบุรีรัมย์แล้ว เมื่อเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เปิดใจถึงทิศทางในการทำงานของสโมสรในอนาคตยอมรับได้ว่าใกล้ถึงเวลาวางมือจากบทบาทหลักแล้ว และก็พร้อมส่งต่อการดูแลทีมให้กับคนรุ่นถัดไป โดยเนวินชิดชอบได้กล่าวบอกว่าสำหรับการทำงานของบุรีรัมย์เป็นหน้าที่อีกเจเนเรชั่นหนึ่งในรุ่นลูกที่ต้องดูแลและก็ทำต่อ ผมใกล้จะได้วางมือทางธุรกิจมากขึ้นแล้วอย่างไรก็ตามเจ้าตัวยืนยันว่าปัจจุบันยังคงต้องแบกรับภาระสำคัญหลายด้าน โดยเฉพาะความรับผิดชอบต่อจังหวัดบุรีรัมย์และก็ประชาชนในพื้นที่ แต่ว่าทุกวันนี้สิ่งที่ต้องแบกรับก็คือภาระของการแบกรับเมืองบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์กับภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งผมคิดว่าผมจะสามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้คำพูดดังกล่าวแสดงเห็นถึงการเตรียมโอนถ่ายบทบาทการบริหารงานของสโมสรไปสู่เจเนเรชันต่อไป หลังจากที่ลุงเนวินชิดชอบเป็นการสำคัญในการพัฒนาสโมสรจนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของฟุตบอลไทย สรุปเกียรติประวัติแชมป์และก็ประวัติศาสตร์ของเอเชียของฝั่งบุรีรัมย์นะฮะเรียกว่าเกียรติประวัติแชมป์ในประเทศเป็นแชมป์ไทยลีก10 สมัย คือ 2551 54 56 57 58 2560 61 64 65 และก็ 66 แชมป์ไทย FA คัพ 7 สมัย 2554 55 56 58 64 65 และก็ 67 แชมป์ไทยลีกคัพ 8 สมัย 2554 55 56 58 59 64 65 และก็ 67 แชมป์ถ้วยพระราชทานถ้วยกอ 4 สมัย ปี 56 57 58 และก็ 59 แชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 1 สมัย ปี 62 แชมป์ไทยลีกแบบไร้พ่าย ฤดูกาล 2556 และก็ 2558 สถิติคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลเดียว ทริปเปิลแชมป์ทำได้ทั้งหมด 5 ครั้ง สูงสุดในประเทศไทยในเวลานี้ ประวัติศาสตร์บนเวทีเอเชีย AFC Champions League เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยมากสุดในยุคปัจจุบัน ผลงานสูงสุดใน AFC Champions League เข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ปี 2013 ชัยชนะครั้งหน้าประวัติศาสตร์บุกชนะกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ 2-1 ถึงถิ่นในปี 2012 สถิติทีมไทยทีมแรกที่บุกชนะจากเกาหลีใต้ เอาชนะเจจูนยูไนเต็ดไป 1-0 การผ่านเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ปี 2013 2018 และก็ฤดูกาล 2024 การเอาชนะทีมชั้นนำจากญี่ปุ่น คาชิวะเบรโซ เซเรโซซาก้า และก็อุระวะเรดไดมอนด์มาตรฐานใหม่ในรายการ ACL Elite ในฤดูกาล 2025 สามารถสร้างผลงานเกาะกลุ่มหัวตารางคะแนน ภายใต้รูปแบบ การแข่งขันใหม่ของทวีปเอเชีย ส่วนเกียรติประวัติระดับอาเซียนแชมป์แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 2 สมัย ปี 58 และก็ 59 แชมป์อาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพคว้าแชมป์สมัยแรกในฤดูกาล 67 ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ลุงเนวินชิดชอบนะครับบอกว่าพอแล้วเดี๋ยวจะส่งต่อ ปณิธานนี้ให้กับรุ่นลูกก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเปโดร เฟอร์นันเดสแข้งเชื้อสายฟิลิปปินส์ตกเป็นข่าวจอจาราทีมบาร์เซโลนากองหน้าดาวรุ่งลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนแจ้งกับบาร์เซโลนาต้องการจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เปโดร เฟอร์นันเดสหรือว่าโดร เฟอร์นันเดสกองหน้าเชื้อสายฟิลิปปินส์วัย 18 ปี สร้างความตกตะลึงหลังจากที่แสดงความเจตจำนงว่าต้องการจะย้ายออกจากสโมสรด้วยการใช้ออปชั่นค่าฉีกสัญญา 6 ล้านยูโร คือประมาณ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทางด้านของฝั่งดาริโอสปอร์ตนะฮะสื่อเจ้าแรกที่ได้เปิดเผยประเด็นนี้ ระบุว่าเปโดร เฟอร์นันเดสถูกดันขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่และก็ถูกส่งลงสนามไปแล้วมากถึง 5 นัด ทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงลาลิกาสเปน ต้องการจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งถิ่นคัมป์นูอย่างยิ่งสำหรับเปโดร เฟอร์นันเดสนั้นมีการรายงานข่าวว่าได้รับความสนใจ จากหลายสโมสร โดยหนึ่งในนั้นก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ต้องการคว้าแข้งรายนี้ไปร่วมทีมอย่างจริงจัง อีกทั้งยังคงมีข่าวบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์กแมง และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็เชลซี ที่ติดตามแข้งพรสวรรค์รายนี้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ